ใช้แล้วบอนสีกัดสีสวยสดสูตรที่สามารถจะใช้แทนปุ๋ยสูตร
เป็น
16 16 16 ได้เลยไม่สวยดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลย
กัดสี ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำสาระในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ปุ๋ยสูตรต่างๆที่แอดมินได้แชร์ไปท่านใดมีส่วนผสมอะไร ก็เลือกทำสูตรนั้นๆได้เลยค่ะ เพราะทุกสูตรที่แอดมินได้ทำคลิปแชร์ไปเป็นสูตรที่มีธาตุอาหารที่พืชต้นไม้และบอนสีต้องการทุกสูตรเลยค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะแอดมินจะนำสูตรปุ๋ยที่สามารถใช้แทนปุ๋ยสูตร 16 16 16 ด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆ ใช้แล้วจะทำให้บอนสีโตเร็วแข็งแรงกัดสีสดสวย ใบสวยใบงาม อย่างที่ทุกท่านกำลังได้รับชมค่ะ บอนสีกระถางนี้เป็นบอนสีต้นแม่น้องชื่อบอนสีไก่ทองประเสริฐค่ะ บอนสีไก่ทองประเสริฐต้นแม่กระถางนี้น้องมีความสวยงามไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ส่วนบอนสีกระถางที่สองเป็นบอนสีต้นลูกบอนสีไก่ทองประเสริฐเช่นกันค่ะแอดมินได้ทำการขยายพันธุ์แบบแยกหน่อน้องบอนสีไก่ทองประเสริฐต้นลูกกัดสีสวยสดแตกหลอดแตกหน่อโตเร็วจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้แอดมินได้ใช้น้ำซาวข้าวธรรมดานี่แหละค่ะรดบอนสีไก่ทองประเสริฐทั้งสองกระถาง 3 วันต่อครั้ง มาวันนี้แอดมินจะเชิญทุกท่านมาเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำซาวข้าวให้น้ำซาวข้าวมีประโยชน์และมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ สูตรบำรุงบอนสีวันนี้เป็นสูตรที่สามารถจะใช้แทนปุ๋ยสูตร 16 16 16 ได้เลยค่ะ สูตรน้ำหมักน้ำซาวข้าวนี้ทำง่ายมากๆใช้เวลาทำเพียง 3 นาทีค่ะ ไปค่ะเราไปรับชมวิธีการทำและวิธีการใช้น้ำหมักน้ำซาวข้าวพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 1 น้ำซาวข้าวแอดมินใช้ปริมาณ 600 ml ค่ะถ้าท่านใดมีมากก็ใช้มากได้เลยค่ะ วันนี้แอดมินทำ1ขวดค่ะ ในน้ำซาวข้าวมีธาตุฟอสฟอรัสธาตุโพแทสเซียมธาตุแคลเซียมธาตุแมกนีเซียมและธาตุทองแดงซึ่งเป็นกลุ่มธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมครบถ้วนเลยค่ะเวลาเทน้ำซาวข้าวใส่ขวดอย่าเทให้เต็มนะคะให้เว้นระยะห่างไว้เพื่อรองรับแก๊สที่จะเกิดจากการหมักค่ะ ส่วนผสมที่ 2 น้ำตาลทรายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลก็จะดี แต่ถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงสามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะ ปริมาณที่ใช้ 2-3 ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมที่ 3 นมค่ะ วันนี้แอดมินใช้นมจืดจริงๆแล้วต้องใช้เป็นนมเปรี้ยว แต่ว่าแอดมินไม่มีก็เลยใช้เป็นนมจืดแทนค่ะ ดังนั้นน้ำหมักน้ำซาวข้าวในวันนี้จะเป็นน้ำหมักน้ำซาวข้าวแบบฮอร์โมนนมสดค่ะ ในนมจืดจะมีโปรตีน พืชไม่สามารถกินโปรตีนได้โดยตรง จึงต้องทำการย่อยสลายด้วยการหมักค่ะ ส่วนผสมที่ 4 หัวเชื้อ EM หัวเชื้อ EM จะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพได้รับการคัดเลือกมาเป็นอย่างดี มีประโยชน์ต่อคน พืช สัตว์ และสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหมัก การย่อยสลาย ทำให้เกิดสารอาหารที่เป็นปุ๋ย ปริมาณที่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับน้ำหมักน้ำซาวข้าวของเราในวันนี้ค่ะ ทำการเขย่าส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ อย่าลืมเว้นช่องว่างเพื่อรองรับแก๊สที่จะเกิดในการหมักค่ะ นำไปวางในที่ร่ม หมักไว้ 7 วันถึงนำมาใช้ได้ค่ะ สำหรับน้ำหมักน้ำซาวข้าวกระปุกนี้ แอดมินทำการหมักมาแล้ว 1 เดือนค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ 2 วิธีค่ะ 1. ฉีดพ่นทางใบ ปริมาณที่ใช้ปุ๋ย 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 600 ml ถึง 1 ลิตรค่ะ ทุกครั้งก่อนการบำรุงหรือใส่ปุ๋ยใดๆ ต้องทำการพรวนดิน การพรวนดินจะช่วยทำให้ระบบรากของบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมีระบบรากที่ดี การฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดทั้งบนใบและใต้ใบรวมถึงในส่วนของดินด้วยนะคะ เวลาในการฉีดพ่นแนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเช้าไม่เกิน 9 โมงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเปิดเพื่อรับปุ๋ยได้เต็มที่ค่ะ วิธีที่ 2 สำหรับการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ นั่นก็คือราดรดที่โคนต้น ปริมาณปุ๋ยที่ใช้จะใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้สามารถใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิด ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้กินใบ ใช้ได้ทุกอย่าง บำรุงหรือใช้แล้ว ออกดอกสวยงามแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ทำการฉีดพ่นปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มทุกกระถางเลยนะคะ ประโยชน์ทางอ้อมสำหรับการรดน้ำนั่นก็คือ การรดน้ำจะช่วยชำระล้าง สิ่งตกค้างที่พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ออกไปค่ะทำให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดของเราสวยงามไม่เป็นเชื้อโรคเชื้อราค่ะ ความถี่ในการใช้สามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ถ้าใช้ไม่หมด สามารถเก็บไว้ใช้ได้จนกว่าจะหมดค่ะ ดังรายละเอียดที่กล่าวมาจะเห็นว่าน้ำหมักน้ำซาวข้าวมีธาตุที่พืชต้องการครบถ้วน เป็นปุ๋ยน้ำที่ให้ประโยชน์ต่อต้นไม้ ต้นบอนสี เป็นปุ๋ยที่สามารถทำขึ้นได้เอง แบบง่ายๆ และด้วยส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ ประสิทธิภาพของปุ๋ยสูตรนี้สามารถนำมาใช้แทนปุ๋ยสูตร 16 16 16 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาให้เปลืองเงินเลยค่ะสำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ปลูกบอนสีแล้วบอนสีโตช้า ต้นเล็ก ใบเล็ก ขาวซีด กัดสีไม่สวย ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอทีบอนสีได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ